สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเรา โน้ตเติ้ลอีกและต้าครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ
เพื่อนๆ วันก่อนเนี่ยผมได้ดูคลิปตามโซเชียล ไปเจอคลิปหนึ่งเนี่ยที่มีเด็กๆมาเปิดกางเกงอวดจุ๊จูกัน ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วเนี่ยขนาดของจูของเราอะครับ มันจะเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ แต่ผมก็ยังสงสัยนะว่า จริงๆ แล้วเนี่ยเราใช้งานมันได้ครบทุกฟังก์ชันจริงหรือเปล่า
มันมันน่าสงสัยตรงไหนอะ
ผมว่ามันน่าสงสัยออก ผมเชื่อว่าเราที่เป็นผู้ชายเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวของมันทั้งหมดหรอกป่ะครับ
ก็จริงนะ อาจจะมีเรื่องที่เราไม่รู้อยู่ก็ได้ เช่นแบบขนาดตัวกับขนาดของจูอะไรอย่างงี้ไหม
อืม งั้นผมว่าวันเนี้ยเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า ผมอยากรู้แล้วเนี่ยว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันจะมีความลับอะไรบ้างที่เราไม่รู้ งั้นวันเนี้ยเรามารู้ทันโลกกับเรื่องจู๋ๆที่ไม่เล็กน้อยกันดีกว่าครับ
ในนามของผมที่ได้ครอบครองลึงนี้มาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี และได้มีการใช้งานอย่างโชกโชน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าข้อมูลขององคชาตแบบเบสิกของผมเนี่ยแน่นเปรี้ยแน่นอน สำหรับคุณผู้ฟังเพศหญิงนะครับ ลองเปิดใจฟังดูก่อน อาจจะมีเคอะเขินนิดหน่อย แต่รับรองได้ว่าได้ใช้แน่นอน ไม่มีการกักไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เย่ เรื่องที่หนึ่งนี้ผมอยากจะพูดถึงก็คือขนาดของน้องลึง ผมบอกได้นะครับว่าขนาดอาวุธเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายๆคนแคร์เป็นพิเศษ เพราะมันแสดงถึงความมั่นใจว่าเออฉันเหนือกว่าด้านบนเตียงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าว่าขนาดอวัยวะเพศที่ใหญ่เกินไปเนี่ยก็ไม่ดีเสมอไปนะครับ เพราะจากผลสำรวจของ University of Mexico พบว่าจากกลุ่มตัวอย่างเพศหญิงทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน อายุตั้งแต่ สิบแปดถึงหกสิบห้า ปี ได้สำรวจขนาดอวัยวะเพศที่พึงพอใจ พบว่าขนาดของจูที่พวกเขาพึงพอใจเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว และมีเส้นรอบวงอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้ว หนึ่งในเหตุผลที่ผู้หญิงไม่ชอบอวัยวะเพศที่ใหญ่เกินไปเนี่ยก็เพราะว่าถึงแม้ช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูง และสามารถขยายได้ก็จริง แต่ความลึกในช่องคลอดเพศหญิงเนี่ยไม่สามารถมีความลึกขึ้นได้นะครับ โดยความลึกเนี่ยก็อยู่อยู่ประมาณตัวเลขของอวัยวะเพศชายที่กล่าวไปข้างต้นนั่นนะครับ หกจุดสาม นิ้ว ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนความสุขเป็นความเจ็บปวดได้ แต่สำหรับบางคนใหญ่ๆแน่นๆ ก็อาจจะชอบก็ได้นะครับ แล้วแต่รสนิยมกันไป ส่วนของเกย์อันนี้ผมหาแบบสำรวจไม่เจอจริงๆ โอเค เรารู้แล้วว่า demand ต้องการขนาดลึงเท่าไหน แล้ว supply ในตลาดล่ะ มันเป็นยังไงบ้าง โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ผู้ชายทั้งโลกนะ มีจูแข็งตัวสุด ความยาวของจูเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้ว โดยมีเส้นรอบวงอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นิ้ว ย้ำอีกทีนะครับว่าค่าเฉลี่ย คุณผู้ฟังบางคนอาจจะอยู่เหนือบาร์ไปเยอะมากๆก็ได้ แต่ก็นึกไว้นะครับว่ามีเพื่อนร่วมโลกที่ครอบครองแท่งสวรรค์เหมือนเราเนี่ยมีขนาดส่วนใหญ่อยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้ว
ชื่อเอาไว้เรียกจู๋มึงนี่เยอะเนอะ
นี่หนูชอบอะมันเสียวดี โอเค เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า average ของชาวโลกอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาเจาะลึกลงไปอีกนิดกันดีกว่าครับว่าในแต่ละชนชาติเนี่ยเขามีขนาดขององคชาตที่เท่าไหร่กันบ้าง เอาผมขอเรียงเป็น ranking แล้วกันนะครับ จากใหญ่ไปเล็ก อันดับที่หนึ่งก็คือพี่คองโก เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว เออ ตามสถิติเนี่ยนะครับ ให้บวกลบสองนะฮะ นั่นคือขนาดที่เป็นไปได้จริงๆ ของชนชาตินั้นๆ ก็คืออหนุ่มคองโกเนี่ยสามารถเบิ่มไปถึง เก้า นิ้ว และเล็กลงมาได้อยู่ที่ ห้า นิ้ว โอเค ไปต่อที่หนุ่มเยอรมันนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ต่อไปหนุ่มแดงจิงโจ้ชาวออสเตรเลียอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้ว ยู เอส เอ อยู่ที่ ห้า นิ้ว ถัดมาเป็นโซนเอเชียร่วมใจนะครับ ตามสถิตินะ อินโดกับมาเลเวียดนาม สิงคโปร์เนี่ยติดๆกันเลยอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว ส่วนทางทีมปินอยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้ว พม่าและจีนอยู่ที่ สี่จุดสอง และไทยแลนด์ ลาว เขมร อยู่ที่ สี่ นิ้ว ส่วนเหล่าโอป้าเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สามจุดแปด นิ้ว แต่ผมก็ขอย้ำอีกทีนะครับ ว่าตัวเลขที่กล่าวไปเนี่ยเป็นแค่ผลสำรวจนะ อย่าหงุดหงิดไปว่าแบบ เฮ้ย ของกูใหญ่กว่านั้นนะ ไอ้พวกนักสำรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอคุณผู้ฟังก็ได้ ฉะนั้นพยายามออกไปพบเจอสังคมเยอะๆนะครับ เพื่อเพิ่มตัวเลขค่าเฉลี่ยของพวกเรา เรื่องที่สองก็คือเรื่องการแข็งตัวของลึง เอาง่ายๆเลยนะครับ จูเนี่ยสามารถหดได้และยืดได้มากหลายเท่าตัวเลย อาจจะจาก สอง นิ้วไปถึง เจ็ด นิ้วเลยก็ได้ โดยกลไกในการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนมากๆ ผมขอสรุปเป็นกลไกคร่าวๆออกมานะ ก็คือสมมติว่าเราเจอสิ่งเร้าแบบยั่วๆ สิ่งเหล่านั้นอาจจะกระตุ้นสมองของเราให้ส่งสัญญาณไปยังประสาทไขสันหลัง แล้วก็สัญญาณเหล่านั้นเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปอีกที่กระตุ้นให้เกิดการปล่อยสารเคมีที่ทำให้หลอดเลือดส่งเลือดเข้าสู่อวัยวะเพศชาย และเนื่องจากเนื้อเยื่อของจูเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับฟองน้ำเรียงตัวกันเป็นแท่งๆ จึงทำให้เลือดที่ไหลเข้าไปเนี่ยเข้าไปขยายให้จูใหญ่ขึ้น และเมื่อขยายเต็มที่เนี่ยจะเกิดการกดเส้นเลือดดำทำให้เลือดไหลออกจากอวัยวะเพศชายได้น้อย หรือแทบไม่ได้เลย ในระหว่างทำกิจกรรมเนี่ยร่างกายก็คงยังมีการปล่อยสารกระตุ้นเพื่อรักษาความแข็งตัวของอวัยวะเพศอยู่ และเมื่อสำเร็จความใคร่ก็จะกระตุ้นทำให้อวัยวะเพศค่อยๆหดลง แล้วก็เหี่ยวเหมือนที่เห็นกันนะครับ และถ้าเกิดนกเขาไม่แข็งล่ะ ต่อให้มีสิ่งกระตุ้นมาเล้าโลมแล้วก็ตาม นี่แหละครับ ขอแนะนำเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือนน้องไวอาก้า ที่จะช่วยให้นกเขาขึ้นมาขันอีกครั้งหนึ่ง จากเมื่อกี้ที่ผมว่าว่าร่างกายจะสร้างสารเคมีที่เรียกว่า ซี จี เอ็ม ไปกระตุ้นให้หลอดเลือดให้อวัยวะเพศชายเนี่ยขยายตัวและคงความแข็งแรงเอาไว้ สำหรับในผู้ชายบางคนเนี่ยที่มีปัญหามักจะถูกฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าโฟไดเอสเทอเรส ห้า มาทำลายสารกระตุ้นที่ว่าทำให้อวัยวะเพศอ่อนตัวลง หลักการของไวอาก้าก็คือ มีหน้าที่ออกฤทธิ์ขัดขวางการทำงานของฮอร์โมนเอ่อฟอสโฟไดเอสเทอเรส ห้า เมื่อสารกระตุ้นไม่ถูกทำลาย หลอดเลือดจึงขยายตัว และเป็นเหตุให้อวัยวะเพศชายแข็งได้ต่อไป นั่นหมายความว่ายาจะออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อร่างกายมีการหลั่ง ซี จี เอ็ม ออกมาก่อน ซึ่งหมายถึงต้องมีการกระตุ้นทางเพศเกิดขึ้นก่อน ยาถึงจะใช้ได้ผล แล้วก่อนที่จะใช้ไวอาก้าก็ควรจะศึกษาข้อระมัดระวังหรือว่าข้อกำหนดและโรคที่ต้องห้ามใช้ดีนะครับ อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ จริงๆแล้วบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีอวัยวะเพศชายที่มีหนามเหมือนกับลิงมาก่อนนะครับ จากการศึกษาโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ปัจจุบันเทียบกับบรรพบุรุษพบว่า ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยมีบางส่วนที่หายไปถึง ห้าร้อย กว่าจุด ซึ่งรหัส ดี เอ็น เอ ที่หายไปเนี่ยเกิดจากการผ่าเหลาของเซลล์ ส่งผลให้ลักษณะร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ดี เอ็น เอ ที่ควบคุมการเกิดหนามอวัยวะที่เพศชาย ถ้าเกิดเราดูอวัยวะลิงในปัจจุบันนะครับ จะพบว่ามีหนามอยู่รอบๆจู เรียกว่า penile spine ที่เกิดจากเคราติน เป็นเนื้อเยื่อแข็งๆ นักวิทย์บางคนเนี่ยเชื่อว่า ไอตัวไอส่วนเหล่านี้เพิ่มความไวต่อการสัมผัส บางคนก็เชื่อว่าใช้สำหรับเจาะผ่านหมูกช่องคลอดปิด ของตัวเมีย เพื่อปิดกั้นไม่ให้สเปิร์มของตัวอื่นเข้าไปได้ แต่ว่าข้อสรุปก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ ซึ่งการที่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องมี penile spine เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง การไม่มีหนามทำให้ฝ่ายชายสามารถร่วมเพศได้นานขึ้น อาจจะเนื่องจากความไวต่อการกระตุ้นลดลง และด้วยการที่ร่วมรักกันนานขึ้น ผลที่ตามมาก็คือมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น หรือ สอง มนุษย์เราพัฒนามาเป็นความสัมพันธ์แบบผัวเดียวเมียเดียว ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้หนามอีกต่อไป เพราะไม่ต้องไปแย่งชิงกับใคร
คุณผู้ฟังครับ ที่เมื่อกี้เราฟังมาทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องทั่วๆไป ซึ่งผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่แต่แต่ มันก็มีอีกหลายเรื่องของจูนะครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะไม่เคยรู้รวมถึงตัวผมเองด้วย เรื่องนั้นจะมีอะไรบ้างเราไปฟังมาพร้อมกันเลยครับ ใครรู้ไหมครับว่าถ้าคุณห่างหายจากการมีเพศสัมพันธ์ไปนานๆเนี่ย จูของคุณเนี่ยอาจจะใช้งานได้ไม่เหมือนเดิม แต่มันไม่ได้หมายความว่าจูคุณเนี่ยจะหายไปเป็นฝุ่นแบบตอนธานอสดีดนิ้วนะครับ แต่สิ่งที่หายไปคือการแข็งตัวไม่เต็มที่ของจูเรานั่นเอง นั่นก็เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้มันอย่างเพียงพอ การแข็งตัวของอวัยวะเพศชายนะครับ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันช่วยพาออกซิเจนที่จำเป็นเนี่ยไปให้จูของคุณ นอกจากนี้เนี่ยการแข็งตัวยังช่วยให้กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อของจูเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง แต่หากไม่ใช้งานมันเลย ก็คงจะไม่ผิดครับที่มันจะหดตัวแล้วก็ไม่พังงาดเหมือนวันวานครับ ถึงแม้ว่าการแข็งตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากการกระตุ้นของร่างกายผ่านอารมณ์ทางเพศ แต่มันจะไม่ใช่ทุกครั้งเสมอไปนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เราเกิดฝันระหว่างหลับ สมองเนี่ยก็สามารถที่จะส่งกระแสประสาทไปที่จูเราให้เกิดการแข็งตัวได้ ไม่ว่าคุณจะฝันหวานกับคู่รัก หรืออยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบก็ตาม ช่วงที่เราฝันนี้เนี่ยเราจะเรียกในภาษาวิทยาศาสตร์ว่า อาร์ อี เอ็ม นะครับ หรือว่า Rapid Eye Movement นั่นเอง รู้แค่นี้พอแล้วครับคุณผู้ฟัง คือผมเองก็รู้เท่านี้เหมือนกันครับ แต่หากคุณไม่ใช่คนที่สามารถจะมีความรู้สึกอยากมีเพศสัมพันธ์หรือสำเร็จความใคร่ของตัวเองได้เนี่ย คุณก็สามารถใช้ตัวช่วยอื่นได้นะครับ เช่นแวคคัมปั๊มหรือเครื่องปั๊มจูสุญญากาศนะครับ ที่จะช่วยจูของคุณเนี่ยให้มีการไหลเวียนเลือดและรักษาจูที่ดีของคุณไว้ได้ เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงการแข็งตัวในมุมของการใช้งานไปแล้ว มาพูดถึงเรื่องของขนาดกันบ้างดีกว่า ทำไมผมถึงหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยล่ะครับ ก็เพราะว่าขนาดยังไม่แข็งตัวเนี่ยจูบางคนยังใหญ่ขนาดนี้นะครับ และถ้าเกิด มันแข็งตัวขึ้นมาล่ะ มันจะใหญ่ขนาดไหน ด้วยความคิดแบบนี้นะครับ หลายๆคนคงเชื่อว่าการที่คนจูใหญ่แต่เดิมเนี่ย พอเกิดการแข็งตัวเนี่ย มันจะแบบขยายใหญ่บึ้มมากขึ้นกว่าคนที่จูเล็กกว่า ซึ่งสิ่งนี้ก็ผิดนะครับ มีการวิจัยของ Journal of Sex Research นะครับ ในการแข็งตัวของน้องชายในกลุ่มทดลองกว่า สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน พบว่าจูที่เล็กกว่าเนี่ย เมื่อมันแข็งตัวแล้ว ขนาดที่วัดได้เนี่ย มีความแตกต่างน้อยมาก เมื่อเทียบกับขนาดของจูที่แข็งตัวในคนที่จูใหญ่กว่า และต่อไปสำหรับท่านชายที่ต้องช่วยคู่รักของท่านไปให้ถึงฝั่งด้วยเครื่องสั่นมหาสนุกเนี่ย อยากให้พวกคุณรู้ว่าเครื่องสั่นหรือไวเบเตอร์นั้นเนี่ยไม่ได้มีสำหรับการใช้ในผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกัน เพราะบริเวณจูของเรานั้นเนี่ยมีเส้นประสาทอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน แต่ที่เราจะไม่ค่อยเห็นผู้ชายใช้กันเนี่ยเพราะปกติแล้วเราอะไปถึงจุดสุดยอดได้ง่ายกว่าผู้หญิงนั่นเอง แต่ไวเบเตอร์นั้นเนี่ยสามารถใช้ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดสุดยอด แต่เพื่อกระตุ้นระบบประสาทบริเวณจูของเรา สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้งานมานานๆนะครับ หรือว่ามีปัญหานกเขาไม่ขันเหมือนท่านชายคนอื่นๆ ในเมื่อใช้งานแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดกันด้วยนะครับ เพราะว่าผิวหนังบริเวณจูของเรานั้นเนี่ยเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียและเชื้อโรคอื่นๆจำนวนมาก โดยเฉพาะท่านชายที่ยังไม่ได้ทำการขลิบหนังหุ้มปลายของตัวเอง จะพบแบคทีเรียมากกว่าท่านชายที่ขลิบแล้ว โดยมีการทดลองนะครับ พบว่าแบคทีเรียที่พบบริเวณหนังหุ้มปลายนั้นเนี่ย จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในการเติบโต ซึ่งเนื้อเยื่อบริเวณหนังหุ้มปลายเนี่ยจะมี mucous membrane ที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของแบคทีเรียพวกนี้ และแน่นอนครับ ถ้าหนังหุ้มปลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเนี่ยคงไม่แปลกที่จะมีงานวิจัยพบว่าคนที่ขลิบหนังหุ้มปลายเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช ไอ วี น้อยกว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าแบคทีเรียที่พบเฉพาะบริเวณหนังหุ้มปลายนั้นเนี่ยสามารถส่งผลต่อภูมิคุ้มกันของเรา ทำให้เซลล์ของร่างกายเราเนี่ยอ่อนแอต่อเชื้อ เอช ไอ วี กว่าเดิม แต่จะบอกว่าการไม่ขลิบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งผิดก็คงไม่ใช่ ถึงการขลิบจะมีประโยชน์ทางสุขอนามัยที่ดีกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละคนด้วย จริงๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็ยังไม่ได้ขลิบกันหรอกนะครับ ยกเว้นบางคนที่ขลิบตามความเชื่อทางศาสนา เช่นคนที่นับถือศาสนาอิสลามอะไรแบบนี้นะครับ นี่แหละครับเรื่องจู๋ๆที่แม้แต่คุณเองก็อาจจะไม่รู้ พวกเราก็หวังว่าหลังจากฟังไปนะครับคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะได้รู้กันมากขึ้นเลย
มาถึงหัวข้อสุดท้ายของวันนี้กันนะครับ แน่นอนว่าเพื่อให้ตรงตามธีมหลักของพอดแคสต์ของพวกเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะลืมพูดไปไม่ได้เลยก็คือความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับน้องจูของคุณผู้ชายนั่นเอง แน่นอนว่าหลายๆอย่างที่เติ้ลกับอีกพูดไปเนี่ยก็สามารถนับเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเจ้าอวัยวะชิ้นนี้ได้เนี่ยหลากหลายมากๆเลยเนาะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงความเชื่อที่จะดูเป็นความเชื่อที่คลาสสิกที่สุดเลยของเรื่องนี้เนี่ยต้องพูดถึงความเชื่อที่ว่า ขนาดของน้องจูแปรผันกับขนาดไซส์รองเท้าหรือถ้าพูดอีกนัยหนึ่งก็คือคนเท้าใหญ่เท่ากับคนจูใหญ่นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความเชื่อนี้เนี่ยก็ไม่จริงนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากทั้งคนทั่วไปรวมถึงนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีการทดลองหลายอันเลยที่ออกมาสรุปว่าขนาดสัดส่วนของเจ้าสองสิ่งที่กล่าวไปนั้นไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน อย่างถ้าในอดีตเนี่ยมันจะมีการทดลองในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ในประเทศแคนาดาที่ทำการเปรียบเทียบส่วนสูงขนาดเท้าและขนาดน้องจูของผู้ชายจำนวน หกสิบสาม คน และเวลาผ่านมามันก็มีการทดลองจากมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล ของอังกฤษที่ทำการทดลองในลักษณะเดียวกันโดยรอบนี้เนี่ย ใช้ผู้ชายทั้งคนหนุ่มและคนแก่รวมจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คนนะครับ ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสองการทดลองก็ระบุออกมาว่ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยระหว่างไซส์เท้าและขนาดองคชาตของคุณ ดังนั้นเนี่ยสรุปก็คือถึงเพื่อนๆคุณจะตัวสูงและตีนโตเนี่ย ก็อย่าหวั่นใจแล้วก็ปักใจเชื่อไปนะครับว่าปืนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเป็นปืนใหญ่จอมพลังนั่นเอง
อืม เป็นไงล่ะครับ เรื่องจู๋ๆมีหลายเรื่องเลยที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ย ทั้งเรื่องของขนาด เรื่องของการแข็งตัว โรคต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนเนี่ยที่ได้ฟังก็คงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อย ก็อยากจะบอกว่าเจ้าหนูของแต่ละคนนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะ ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันหรอกครับ ทุกคนมีดีเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจงภาคภูมิใจในร่างกายของเราไว้นะครับ สำหรับวันนี้ It's a Myth ก็ขอลาไปก่อน อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ